สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ได้โปรเจคเตอร์มาหนึ่งตัวนะครับยี่ห้อ BenQ นะครับคุณผู้ชม มีกระเป๋ามีอะไรพร้อมเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับมี สายไฟนะครับแล้วก็ สาย วี จี เอ นะครับแล้วก็ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ สาย เอ วี โอ้โหอุปกรณ์ครบเลยครับตัวแปลง อันนี้เป็น ตัวแปลง วี จี เอ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมีรีโมทโอ้โหคุณผู้ชม อุปกรณ์ครบเลยครับคุณผู้ชมครับ แหม่สุดยอดเลยครับแหม่ อุปกรณ์นี้ บอกได้คำเดียวว่าครบครันเลยนะครับคุณผู้ชมครับครบครันเลย อันนี้เป็นตัวแปลง มันไม่ใช่ วี จี เอ นี่ครับ อ่าแต่เป็นอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้ละแต่ไม่ใช่ วี จี เอ นะครับ อ่ามีแผ่น ซี ดี โปรแกรมด้วยอ่าเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมรูดซิปออก เดี๋ยวมาดูกันนะครับเอาเครื่องออกมามาดูกันว่ามันรุ่นอะไรนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยว เราจะมาดูกันนะครับว่า BenQ ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ อืม อึ๊บโอ้นี่มาแล้วครับโอ้เครื่องหนักทีเดียวครับอ่าเครื่องก็ สภาพสวยอยู่นะครับคุณผู้ชมอ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารุ่นอะไรนะครับ BenQ ไหนชื่อรุ่น ชื่อรุ่นจะต้องดูข้างล่างเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าชื่อรุ่นจะต้องดูข้างล่างนะครับตรงนี้นะครับมาดูชื่อรุ่นกันตรงนี้ อ่าชื่อรุ่นนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมดูตรงนี้ BenQ อ่า เอ็ม พี เอ็ม พี เจ็ดสองหนึ่งนะครับคุณผู้ชมดูใกล้ๆดีกว่า อ่าดูใกล้ๆก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เอ็ม พี สองหนึ่งอะไรครับในตัวสองหนึ่งหกหรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมซูมมาดูใกล้ๆกันแล้วกันนะครับ นี่ครับเป็น เอ็ม พี เจ็ดสองหนึ่ง ซี นะครับ เอ็ม พี เจ็ดสองหนึ่ง ซี นะครับไม่แน่ใจตัวหนังสือมันลบแล้วนะครับแต่ก็ เครื่องยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ สภาพเครื่องนี้ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับนี่ครับดูครับ ดูเครื่องก็สวยงามอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาต่อสายนะครับ ตัวนี้ สองพันสองร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาต่อสายทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ อันนี้ช่องเสียบสายไฟอันนี้เป็น ยู เอส บี ขนาดเล็กนะครับ อันนี้เป็น monitor out นะครับก็คือต่อออกจอนอกอันนี้เป็น วี จี เอ นะครับสำหรับ Input นำสัญญาณเข้ามานะครับคุณผู้ชมครับ Input นำ สัญญาณเข้ามาตรง วี จี เอ ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าช่องต่ออะไรนะครับคุณผู้ชมแต่ หัวมันที่ได้ตัวแปลงมานี่ครับเข้ากันได้เลยนะครับกับตัวนี้นะครับก็ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ก็เสียบเข้าแบบนี้นะครับนี่ครับแล้วก็แปลงมาเป็นช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ วี จี เอ มันไม่ใช่ตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ ก็คือต่อต่อตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวผมจะลองลองต่อสายดูนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ สองพันสองร้อย ลูเมนครับยี่ห้อ BenQ นะครับคุณผู้ชม หลังจากที่ได้ดูภาพรวมคร่าวๆแล้วนะครับดูความสวยงามของเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามา ต่อสายทำการทดสอบ เจ้า BenQ ตัวนี้นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดสองหนึ่ง นะครับตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะสว่างดีแค่ไหนนะครับ สองพัน ลูเมนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตต่อสายแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมทำการต่อสายนะครับนี่ครับสาย วี จี เอ นะครับคุณผู้ชมครับ วี จี เอ มาเข้าเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับหรือว่าเครื่องเล่น Media Player นะครับแล้วก็มี External Hard Disk นะครับเป็นที่เก็บไฟล์ภาพยนตร์นะครับเอาเสียบเข้ามาที่ ยู เอส บี แล้วก็นำสัญญาณจาก Media Player ตัวนี้มาเข้าที่ วี จี เอ ของเจ้า BenQ ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องนะครับทำการทดสอบแสงนะครับคุณผู้ชมครับกับจอสองเมตรสี่สิบนะครับคุณผู้ชมครับผมเปิดไปแล้วนะครับมาเปิดเครื่องกันเลยนะครับมีรีโมทนะครับคุณผู้ชมสามารถกดที่รีโมทเปิดเครื่องได้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่านี่ครับ กดเปิดเครื่องได้เลยนะครับ ติดไหมอ่าไม่ติดลองใหม่ อ้าว ทำไมไม่ติดครับอ่าเดี๋ยวลองกดตรงนี้นะครับ อ๋อ อาจจะถ่านหมดหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมอ่ะผมกดเปิดเครื่องแล้วนะครับ นี่ครับมีไฟสีเหลืองๆกระพริบกระพริบก็ เปิดขึ้นมาแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับช่องต่อตัวนี้นะครับ มีช่องต่อ วี จี เอ นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็สีเหลืองๆก็คือสัญญาณวิดีโอนั่นเองนะนี่ Audio In นะครับผมไม่มีลำโพงนะครับวันนี้ ต่อสัญญาณแดงขาวเออขออภัยแดงดำนะครับเหมือนกันนะครับสีดำก็คือแทนที่ของสีขาวนั่นเองถ้า สายบางเส้นมันก็จะเป็นแดงขาวนะครับบางเส้นก็จะเป็นแดงดำกรณีนี้ก็คือแดงดำนะครับสัญญาณเสียงนะครับซ้ายขวามาเข้าที่ Audio In ตรงนี้นะครับเป็นรูเดียวนะครับ อ้าวเปิดเครื่องมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ามาแล้วนะครับนี่ครับ เปิดเครื่องมาแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบด้วย ไฟล์ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็โน่นละครับเห็นมาแล้วนะครับผมจะเปิด ไฟล์ภาพยนตร์ให้ทุกท่านทดสอบให้ทุกท่านได้ ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมดูภาพนะครับคุณผู้ชมนี่ สองพันสองร้อย ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับยี่ห้อ BenQ ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ห้า ห้าเจ็ดหนึ่งหรืออะไรเนี่ยครับประมาณนี้แต่เอาเอาเป็นบอกว่ายี่ห้อ BenQ สองพันสองร้อย ลูเมนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมดูภาพครับ โอ้โหคุณผู้ชมดูภาพครับนี่ฉายกลางวันเลยนะครับ สองพันสองร้อย ลูเมนนะครับเป็นการฉายกลางวันนะครับคุณผู้ชมดูครับ อือหือสุดยอดจริงๆครับ BenQ สองพันสองร้อย ลูเมนนะครับ Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับแสงแรงจริงๆครับ สองพันสองร้อย ลูเมนนะครับ ฟังดู สองพันสองร้อย ลูเมนเนี่ยฟังดูแสงจะไม่เยอะนะครับคุณผู้ชมแต่เป็นอยากให้รู้ว่าเป็นลูเมนแท้ๆเลยคุณผู้ชมก็ดูแสงก็แล้วกันครับนี่เป็นการฉายกลางวันนะครับ โปรเจคเตอร์ระบบ ดี แอล พี Projector นะครับยี่ห้อ BenQ นะครับอุปกรณ์ครบเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ครบนะครับมีแม้กระทั่งนี่ครับกระเป๋านะครับกระเป๋าของ BenQ ของมันเลยนะครับ ดูครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะดู อ่าคลิปอื่นๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้ทุกท่านดูคลิปอื่นๆนะครับอ่า อ่าเรื่องอะไรครับดูเรื่องส้มปล่อยก็แล้วกันเนาะอ่ะ ทดสอบภาพยนตร์เรื่องส้มปล่อยนี่ครับดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ อือหือแจ่มเหลือเกินครับดูครับ สองพันสองร้อย ลูเมนครับยี่ห้อ BenQ นะครับทดสอบกับจอสองเมตรสี่สิบนะครับนนแหละครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าสุดยอดนะครับแสง สองพันสองร้อย ลูเมนฉายกลางวันนะครับทำได้ดีขนาดนี้นี่ถือว่าสุดยอดมากครับคุณผู้ชมมา เดี๋ยวผมเดินมาดูลำแสงก่อน นี่ครับให้ดูลำแสงนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับถือว่าไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้า BenQ ตัวนี้นะครับยอดเยี่ยมจริงๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห แม่สุดยอดครับ BenQ Projector นะครับ สองพันสองร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Sisaket Channel ครับทดสอบฉายกลางวันเลยนะครับคุณผู้ชมครับทดสอบให้ทุกท่านได้ดูแสงกัน จะจะเลยนะครับว่า สองพันสองร้อย ลูเมนนั้นฉายกลางวันจะได้แสงประมาณไหนครับ ดี แอล พี Projector นะครับได้แสงประมาณนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับเจ้า BenQ Projector ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ อือหือสุดยอดจริงๆครับ แหมก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ถือว่า ยอดเยี่ยมเลยครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า BenQ Projector ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ